ครับสวัสดีครับยามเย็นพบกับเวฟร้อยยี่สิบห้า ตัว แอล อี ดี นะครับ รถปีหกสอง นี่ครับรถปีหกสอง รถสวยนะครับ โอ้โหเครื่องไม่ต้องพูดถึงเลย รถใช้ไป สามพัน กว่าโลเอาเนี่ยดู สุดยอด เราคัดมาทุกคันครับผม นี่ฮะ รถใช้มือเดียวนะสตาร์ทมือนะล้อซีลวด สนใจ ผ่อน ดาว หกพันเก้าร้อย ครับผม นี่ครับ ดาว หกพันเก้าร้อย อือหือดาว หกพันเก้าร้อย จบแล้วสบาย นี่ฮะใครจะซื้อเงินสดโทรมาได้นะครับทักได้นะครับตัดสดบอกมาได้เลย สดกับผ่อนไม่เหมือนกันนะครับรถสภาพสวยครับ ดี เครื่องไม่ต้องพูดถึงเหมือนมือหนึ่ง นะครับสนใจโทรมาได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า ส่งได้ทั่วประเทศนะครับคิดค่าส่งตามจริง นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะเขียนไว้ ให้หมดทุกอย่างเลย โอเคเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ